คาเนกินะฝาแฝดคุณผู้ชม นี่เป็นแฝดกันด้วยคุณผู้ชมดูดิ นี่เฮ้ย โคตรเท่ยาซุย โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยผมวันนี้ผมนะครับ GameZipPhoenix Channel หรือว่านกไฟกันนั่นเองนะครับแล้ววันนี้ผมจะมารีวิวแอดออนโตเกียวกูลนะครับโตเกียวกูลนะครับ
โตเกียวกูล
นะครับเอ้ยทุยโตเกียวกูล <laughs> โอ้ โอเคเมื่อกี้พูดผิดนะไม่เป็นไรนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแอดออนนี้จะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็หนึ่งนะมันก็จะมี how to play อันนี้นะฮะ มีรูปให้เราดูนะฮะนี่เห็นไหมมีวิธีคราฟอะไรต่างๆด้วยนะฮะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีอาวุธนะฮะนี่ เริ่มแรกฮะมันก็จะมีอันนี้มาฮะ ไอเทมมาให้เรา1ชิ้นก็คืออันนี้ พอเรากดเข้าไปนะฮะกดค้างนะครับนี่นะครับนี่ประมาณนี้มันก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากเล่นเป็นกูลหรือว่าเป็นคนนะฮะนี่ อันนี้คือจะเป็นกูลนะฮะถ้าเราอยากเล่นเป็นคนก็คลิก นะครับ คลิกนี่ กดคลิกทีเดียวนะฮะคลิก เหมือนกดเหมือนเนี่ยคลิกปกติครับเนี่ย เหมือนเราตีเหมือนเราเล่น PVP ครับเนี่ยคลิกนะมันก็จะทำการเปลี่ยนให้เรานะเห็นไหมคุณผู้ชมอันนี้จะเป็นกูลอันนี้จะเป็นคนฮะ human คือคนกูลก็คือกูลนั่นเอง ง่ายๆนะครับ สมมติว่าผมอยากเล่นเป็นกูลใช่ไหมอยากเล่นเป็นกูลให้เรากด ค้างนะฮะเพื่อเลือกนะฮะหรือไม่ก็กด select ตัวนี้ก็ได้นะนี่ กดเข้าไปเลยนะเราก็จะได้ไอเทมนี้มานะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชม นี่แล้วก็จะมี พวกลากูลด้วยคุณผู้ชมนี่ อันนี้ก็จะเป็น เนตรนะฮะเนตรวงแหวนใช่ไหมทุยไม่ใช่นะครับนี่ก็จะเป็นตาของโตเกียว ตาของคนที่เป็นกูลนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ครับต่อไป อันนี้แบบที่2นะจะเป็นแบบ2ตาฮะเมื่อกี้แบบเป็นเดี่ยวใช่ไหม โอเคต่อไปนะ นี่โคตรเท่คุณผู้ชม อันนี้แบบ4นะฮะ อาวุธของกูลนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนของไอ้นี่เลยคล้ายๆเหมือนของพระเอก โอเคนะครับต่อไปนะครับ อันนี้ผมไปเปลี่ยน skin มาฮะเพื่ออรรถรสนะฮะนี่ อันนี้จะเป็นคาเนกินะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ ต่อไป นี่อันนี้จะแบบเป็นสองหางใช่ไหมขอเรียกเป็นหางแล้วกันนะคุณผู้ชม นี่ประมาณนี้เลยนะครับด้านหลังนะฮะมาดูด้านหลัง ด้านหลังนี่ โคตรเท่ นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่อันนี้จะเป็นหนึ่งหางนะนี่ประมาณนี้นะฮะ นี่โคตรเท่นะสำหรับกูลนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวมาดูอาวุธกันดีกว่าฮะว่าอาวุธจะมีอะไรบ้างฮะอาวุธก็ประมาณนี้นะ อันนี้แบบที่หนึ่งโคตรใหญ่โอ้โห นี่นะครับ นี่ แบบแรกก็ชื่อว่าโดจิมะนะฮะนี่แบบที่สองจะเป็น ฮิทาโร่ใช่ไหม ฮิทาโร่อะไรสักอย่างนี่ฮะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคแบบที่สามนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเคียวนะฮะนี่เคียวเจสันนะฮะนี่แบบที่สี่จะเป็นคูระประมาณนี้นะครับสำหรับอาวุธนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาดู ใช้คำสั่งดีกว่าว่าคำสั่งจะมีอะไรบ้าง ฟังก์ชันแล้วก็ทำการให้เราเว้นวรรคนะฮะฟังก์ชันเว้นวรรค โอเคมันก็จะมีหลายคำสั่งฮะบิคาคุบิคาคุ นี่จะเป็นสีฟ้าประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะได้ buff วิ่งเร็วกระโดดสูงแล้วก็รีเลือดไวนะฮะนี่ ก็ตามที่เห็นเลยแล้วกันนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็น ตานะฮะนี่โคตรเท่เลยคุณผู้ชม ยาซุยนะครับต่อไป โอเคต่อไปจะเป็นอะไรเกิน ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นกูลนะฮะกูลเป็นแบบไหนเอ่ย รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรวะงั้นข้ามเลยแล้วกันนะครับโคคาคุนี่คุณผู้ชมโคตรเท่ ก็จะมีคล้ายๆอาวุธนะฮะ อยู่ที่ตรงแขนเรานะฮะแล้วก็ตรงหลังก็จะมีด้วยนะฮะ นี่ตรงหลังนะฮะ นี่ตรงหลังก็จะมี อาวุธอยู่ตรงแขนนะฮะ แขนข้างขวาของเรานั่นเองนะฮะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ยคืออะไรโคคาคุ2นี้ก็จะเป็นแบบสีแดงๆนะฮะประมาณนี้ก็จะเป็นอาวุธเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะข้างขวาเหมือนกัน นะครับ อาวุธก็จะอยู่ข้างขวาเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคโคคาคุอันที่3อันนี้เยอะสุดเลยนะครับ นี่ฮะคล้ายๆอันนี้คล้ายๆมีดเลยว่ะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไป ไปเร็วเลยแล้วกันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวยาวไป ต่อไปจะเป็น อันนี้ โอ้โหโอ้โหอะไรวะอ่านไม่ออกวะ อันนี้นะครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็น เนตรใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เงตรดิตา จะเป็นตาของกูลนะครับ น่าจะเหมือนกันเดี๋ยวขอข้ามไปเลยกันขอข้ามเป็น ลินคาคุนะฮะลินคาคุ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ ลินคาคุก็น่าจะ คล้ายๆกับของพระเอกครับ สมมุติว่ามันจะสมมติว่ามันเป็นลินคาคุ2มันก็จะมี2ถ้าเป็น3มันก็เป็น3นะ ผมคาดเดาไม่ผิดนะ เคต่อไปจะมาดูอันนี้ฮะ ยูคาคุนะฮะ ยูคาคุ นี่เฮ้ย โคตรเท่ยาซุย ต่อไปอันที่2ก็จะเป็นอันนี้ ประมาณนี้เห็นไหม เฮ้ยโคตรเท่อะสีแดง นี่ฮะสีคล้ายๆไอ้นี่นกฟินิกซ์นะฮะ ทุยไม่ใช่นะครับ จินตนาไปนู่นเลยนะฮะจินตนาการไปนู่นเลยโอเค ต่อไปนะครับ ดูซิ spawn จะมีอะไรบ้าง spawn ก็จะเป็นกูลนะฮะนี่ตัวที่1ตัวที่1ประมาณนี้นะฮะ ตัวที่2นี้หน่วย CCG ใช่ไหมนี่จะเป็นหน่วย ตามล่ากูล แล้วก็มีคาเนกินะฝาแฝดคุณผู้ชม นี่เป็นแฝดกันด้วยคุณผู้ชมดูดิ เดี๋ยวให้ดู แบบ เดี๋ยวผมใส่เลยแล้วกันฮะใส่มา เลเวล4โคคาคุใช่ไหมโคคาคุ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่าอะไรวะลินคาคุลินคาคุ4นี่ฝาแฝดโคตรเท่เอ้ยเวลาเรานั่งย่อมันก็จะมีแบบแอนิเมชันของตัวมันเองด้วยนี่อย่างเท่ แล้วก็มีอันนี้นะฮะตำรวจใช่ไหม police จะมีตำรวจมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันเลยนะฮะไปโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดาวน์โหลด add-on กันเลยนะฮะก็ก่อนอื่นนะฮะผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปหรือคำอธิบายฮะจะทิ้งลิงก์ channel คนสร้างไว้ให้นะให้เรากดเข้ามาใช่ไหมพอกดเข้ามาเสร็จแล้วก็ทำตามผมนะ ก็ให้เรากดมาที่ความคิดเห็นตรงนี้นะครับ นี่ความคิดเห็น แล้วก็ มันจะมีคอมเมนต์ของผู้พัฒนานะฮะคนสร้าง add-on นะฮะให้เรามาอ่านกดตรงที่อ่านเพิ่มเติมตรงนี้ฮะ นี่หรือไม่ก็กดการตอบกลับก็ได้นะฮะโอเคกดเข้าไปเลยปุ๊บ นี่มันก็จะเด้งอันนี้มานะฮะ เด้งลิงก์ดาวน์โหลดให้เรานะเห็นไหมคุณผู้ชมให้เรากดตรงนี้นะฮะตรง MC Add-on นะจะเป็นลิงก์อันนี้ MC ตรงลิงก์ MC Add-on กดไปเลยนะฮะ ผมจะให้อะไรไว้ปุ๊บ ก็เรากดไปเลยนะฮะ นี่กดเข้าไปเลยแล้วก็เปิดด้วย Google Chrome นะฮะ โอเค จากนั้นนะฮะให้เราเลื่อนลงมานะฮะ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินตรงนี้สีฟ้าๆฮะ กดเข้าไปเลยแล้วจากนั้นก็ให้เรารอ9วินาทีนะฮะ โอเคเมื่อรอเสร็จแล้วให้เรากด After Link ตรงนี้นะฮะปุ่มสีเขียวๆเนี่ยฮะ กดไปเลยนะฮะ โอเค ถ้าขึ้นโฆษณาก็ให้เรากด ปิดนะฮะ โอเค กด After Link ไป นะครับ ถ้ามันเป็นโฆษณาแบบนี้ให้เรา ออกไปนะฮะ ออกจนกว่ามันจะมาอยู่ในหน้า MediaFire นี่นะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอสรุปใหม่นะฮะ พอเรากดปุ่มสีน้ำเงินที่ผมปุ่มสีฟ้าที่ผมให้แล้วใช่ไหม ให้เรารอ 9 วินาทีนะฮะ ให้เรารอ 9 วิเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด After Link ปุ่มสีเขียวๆนะฮะ ที่ผมไฮไลท์ไว้เมื่อกี้นะฮะ ถ้ามันเด้งไปที่โฆษณาให้เราทำใหม่นะฮะ ก็คือให้เรา กด After Link ใหม่นะฮะ โอเค จนกว่ามันจะเด้งมาที่ไอเว็บนี้ฮะ MediaFire พอเข้าใจกันไหม โอเคนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรา นะครับ ใช้ โปรแกรมเนี่ยฮะ แก้โปรแกรมเนี่ย จะเป็นไฟล์ของเราเองก็ได้ หรือว่า ES File Explorer ก็ได้นะฮะ แต่ผมจะใช้ ES File Explorer แล้วกันนะครับ ก็เรากดไปที่ ES File Explorer นะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะฮะ internal storage ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ คุณเก็บไฟล์ดาวน์โหลดไว้ที่ไหน ก็เราไปที่ไฟล์นั้นนะ ส่วนผมจะเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะ ก็กดเข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ให้เราหาไฟล์อันนี้นะฮะ กดค้างไปที่ไฟล์เนี่ย pack tg อะไรเนี่ยฮะ ให้เรากดค้างไปที่ไฟล์นะ ไฟล์นี้ แล้วก็กดเพิ่มเติม เอ้ยไม่ใช่เพิ่มเติมนะฮะ กดค้างให้มันติ๊กถูกเสร็จแล้วใช่ไหม ให้เรากดเปลี่ยนชื่อนะฮะ ตรงตัว i นะฮะ ตัวนี้ นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะฮะ เปลี่ยนปุ๊บ นี่ครับ ให้เราเปลี่ยนจากนี่ฮะ จุด zip ใช่ไหม ให้เราลบตรงจุด zip ตรงนี้ นะครับ ให้มันเหลือ แค่จุด mc add-on นะฮะ แต่ถ้าใครเป็นจุด mc add-on อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ โอเค เพิ่มเติมนะ ใครมีจุด zip คือให้เราลบจุด zip นะ ส่วนใครที่ไม่มีจุด zip ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ ก็กดตกลงไปเลย ปุ๊บ โอเค จากไฟล์สีน้ำเงินเนี่ย ไฟล์สีน้ำเงินก็จะกลายเป็นไฟล์สีเทาประมาณนี้นะฮะ นี่ไฟล์นี้นะฮะ ให้เรากดไปที่ไฟล์สีเทาเลยนะฮะ ปุ๊บ มันก็ทำการเปิดด้วย Minecraft นะฮะ โอเค มันก็จะเข้าตัวเกมอัตโนมัตินั่นเองนะครับ โอเค แต่ถ้าใครขึ้นด้วยว่า คุณจะเปิดด้วยอะไรให้เรากดไปที่ Minecraft โอเค แค่นี้นะฮะ โอเค จากนั้นให้เรารอนะครับ นี่มันจะขึ้นเนี่ยฮะ add on successfully เห็นไหมคุณผู้ชม ก็ให้เราทำตามผมอีกนะ นี่กด นี่นะฮะเลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะ ตรง experiment ให้เราเปิดอันแรกนะฮะ อันแรกกับอันที่ 3 นะ โอเค นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะฮะ มาดูที่ Add-on ฮะ Resource Pack กดอันที่ 2 นะฮะ นี่ก็จะมีโตเกียวกูลแล้ว นี่เห็นไหมคุณผู้ชม ที่มันเป็นรูปตัว T ครับ ก็ให้เรากดไปนะครับ จากนั้นก็กด Activate ไปเลย ปึ๊บ โอเค นะครับ จากช่องที่ 2 ให้มันมาอยู่ในช่องแรกหรือช่อง Active นั่นเองนะครับ Behavior ก็ทำเหมือนกันนะฮะ มาที่ช่องที่ 2 นะ โอเค ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในช่องแรกอยู่แล้ว ก็คืออย่าไปไม่ต้องไปทำอะไรมันนะ คือทำไงก็ได้ฮะ ให้ไอ้เจ้า Add-on เนี่ยฮะ โตเกียวกูลมาอยู่ในช่อง Active นะฮะ หรือว่าช่องแรกนะฮะ นี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กดสร้างโลกไปเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคนะครับผม ก็รอสักครู่หนึ่งนะ รอไป โอเค มาแล้วนะครับ มาดูดีกว่าว่าใช้ได้หรือเปล่านะ โอเค นี่เห็นไหมคุณผู้ชมได้แล้ว โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับ แอดออนนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับไซโยนาระเด้อ วู้ไปละ